สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Kwang KTS อีกครั้งนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำซีรีส์ Club Friday The Series 15 Moment and Memory รักนี้ไม่มีลืม ตอนรักนี้สีจาง Fading Love ซีรีส์แนวโรแมนติกดราม่าที่สร้างจากเรื่องจริง ผลงานจากค่าย change2561 ในตอนรักนี้สีจาง เป็นเรื่องที่ 6 ของโปรเจกต์ เมื่อความสัมพันธ์ของความรักและการใช้ชีวิตคู่ ผ่านวันและเวลามายาวนาน จนถึงวันที่ต้องยอมรับความจริง ว่าความรักนั้นจืดจางไปแล้ว ชัชพลจึงเดินหน้าทำทุกวิถีทางที่จะขอหย่ากับปานวาดผู้เป็นภรรยา เพราะวันนี้หัวใจของหนุ่มใหญ่วัยใกล้ 50 อย่างชัชพล มีเด็กสาวอายุต่างกันถึง 30 ปี อย่างเจนนี่เข้ามาครอบครอง ความรู้สึกของปานวาดแหลกสลาย ชีวิตคู่ 20 ปี พังทลายในพริบตา แต่คนที่แตกสลายกว่าก็คืออะตอมกับเปตอง ลูกชายฝาแฝดสุดที่รักของทั้งคู่ ต้องยอมรับความจริงให้ได้ ว่าวันนี้พ่อผู้เคยเป็นภาพสวยงาม เป็นตัวอย่างของความดีงามในชีวิต บัดนี้กลายเป็นแค่ภาพสีจางที่หม่นมัว เป็นสิ่งทำร้ายหัวใจของเด็กวัย10 กว่า อย่างอะตอมและเปตอง อย่างรุนแรงจนรับไม่ได้ จากเด็กผู้ชายฝาแฝดสองคนที่เคยมีปัญหากันรุนแรงมาตลอด เพราะพ่อแม่มักจะดูแลเปตอง ลูกชายคนเล็กที่อ่อนแอกว่า จนทำให้อะตอมคนพี่ผู้แข็งแกร่งกว่ารับไม่ได้ กลายเป็นว่าพี่น้องสองคนที่ไม่เคยรักกัน ก็กลับต้องมาจับมือ หันมาช่วยกันแก้ปัญหา เรื่องราวแบบนี้ดูเหมือนจะเป็นเรื่องธรรมดาที่อาจจะเกิดขึ้นกับครอบครัวของใครก็ได้ในสังคมยุคนี้ และเรื่องราวต่อจากนั้นก็มักจะจบลงด้วยการแยกย้ายไปจากกัน แต่ในความเจ็บปวดของความรักสีจางๆครั้งนี้ ยังมีคนตัวเล็กๆสองคนที่ไม่ยอมแพ้ และต่อสู้ทุกวิถีทาง เพื่อให้ได้ครอบครัวอันเป็นที่รักกลับคืนมา โดยคาแรคเตอร์ของตัวละครคนที่ 1 บีน้ำทิพย์รับบทเป็นปานวาด ภรรยาและแม่ของลูกชายฝาแฝดอายุ 30-35 ปี มีความเป็นแม่สูง ยอมเสียสละทุกอย่างเพื่ออยู่เคียงข้างสามี ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ยังไม่มีอะไร จนสามีประสบความสำเร็จ แต่ตัวเองกลับเป็นคนที่ไม่เหลืออะไรไว้ให้ภูมิใจนอกจากครอบครัว เมื่อรู้ความจริงว่าสามีกำลังไปมีคนอื่น จึงกลายเป็นผู้หญิงโวยวายอาละวาดสติแตก ทั้งที่รู้ว่าการกระทำทุกอย่าง ไม่สามารถดึงให้สามีกลับมาได้ คนที่สองแจ๊บ เพ็ญเพชร รับบทเป็นชัชพล ชายหนุ่มอายุ 50 ปี นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จทุกอย่างจากความเหนื่อยยาก และใช้ความพยายามมาตลอดชีวิต จนถึงวันที่มีทุกอย่างที่ต้องการ ก็กลับเกิดความเบื่อหน่าย อยากมีสีสันใหม่ๆให้กับชีวิต จนพยายามหาเหตุผลทุกอย่างที่มาตอบคำถามให้กับตัวเองไม่ผิด แม้จะรู้สึกผิดกับครอบครัวและลูก ทั้งยังเป็นคนที่มีความเชื่อแบบเก่าๆ ว่าผู้ใหญ่จะต้องรู้ดีกว่า และตัดสินใจอะไรได้ถูกต้องกว่าเด็กเสมอ หรือเด็กไม่ควรยุ่งเรื่องของผู้ใหญ่ เพราะจะทำให้ปัญหายิ่งลุกลาม คนที่ 3 แยม มทิรา รับบทเป็นเจนนี่ อายุ 19-20 ปี สาวสวยเซ็กซี่ ผู้หญิงรุ่นใหม่ ไม่แคร์โลก มาจากครอบครัวธรรมดาธรรมดาที่มีความฝัน อยากมีชีวิตที่มีความสุขสมบูรณ์ จึงพยายามดิ้นรนหาทางลัด ตามวิธีของคนยุคปัจจุบัน ไม่สนใจว่าจะทำร้ายใคร ขอให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ เพราะมองผลลัพธ์มากกว่าวิธีการ ความรักที่มีสีจืดจาง จะกลับมาสดใสได้เหมือนเดิม หรือจะกลายเป็นแค่ความทรงจำสีจางๆ ที่ค่อยๆเลือนหายไป ติดตามชมกันได้ในซีรีส์ Club Friday The Series 15 Moment and Memory รักนี้ไม่มีลืม ตอนรักนี้สีจาง Fading Love ทุกวันอาทิตย์ เวลา 22:15 น.ทางช่องวัน 31 ออกอากาศตอนแรก วันอาทิตย์ที่ 3 ธันวาคมค่ะ ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามเราชมกันได้เลย